โยมโยมรู้ไหมพระเจ้าเนี่ย สอนเรื่องความรักไว้อย่างลึกซึ้งและละเอียดนะ พระเจ้า การปฏิบัติธรรม คำว่าพุทธศาสนาคำว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้แยกออกจากคำว่าความรักนะดังนั้นคำว่าความรักกับพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ใช่การเดินคนละเส้นกันนะ แต่พระเจ้าของเราเนี่ย สอนในเรื่องของความรักไว้อย่างละเอียดและก็รอบคอบไว้พระเจ้าสอนสูตรอยู่สูตรหนึ่ง โยมคิดว่าสูตรอะไรพระเจ้าสอนเรื่องความรักเนี่ย อาภาพคิดว่า โยมเนี่ย น่าจะเคยได้ยินอยู่บ่อยๆพระเจ้าสอนเรื่องความรักไว้อย่างละเอียดและก็รอบคอบเป็นไปในเป็นไปในเป็นไปในชีวิตอย่างครอบคลุมในทุกเรื่อง พระเจ้าสอนเรื่องอะไรรู้ไหม พุทธเจ้าสอนเรื่องพรหมวิหาร แล้วพรหมวิหารนั้นเกี่ยวกับความรักยังไงโยม พรหมวิหารมีกี่ข้อ เออไม่เสียชื่อธรรมาจารย์นะถ้าใครตอบห้านี่ต้องพิจารณานะ <laughs> พรหมวิหารสี่ข้อโยมพรหมวิหารมันเกี่ยวกับความรักแท้ยังไงมันเกี่ยวเรื่องมันเกี่ยวกับเรื่องของรักแท้ยังไง ในบทของพรหมวิหารสี่เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ในส่วนของความรักเนี่ย องค์ประกอบของรักแท้เนี่ยมันต้องประกอบกันด้วยส่วนทั้งสี่ส่วนอย่างสมบูรณ์และก็สมดุล คือต้องมีทั้งความเมตตา มีทั้งความกรุณา มีทั้งมุทิตาและมีทั้งอุเบกขา <coughs> ถ้าความรู้สึกของโยมเนี่ย ไม่ได้เพียงแค่ว่ากับคนที่เป็นคู่ชีวิตของโยมนะ ทุกๆคนที่อยู่ล้อมรอบโยมอยู่โยมอยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกที่มีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันสี่ส่วนนี้คือความเมตตากรุณามุทิตาและก็อุเบกขาแปลว่าโยมเข้าใจถึงเนื้อแท้ของคำว่ารักแท้ เมตตาคืออะไรโยม <laughs> เมตตาคืออะไรเมตตาคือความอยากให้เขามีความสุขนะเรียกว่าเมตตากรุณาคืออะไร เอออยากให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้นเรียกว่ากรุณามุทิตาคืออะไรโยม ยินดียินดีเมื่อเขาได้ดีหรือมีความสุขและสุดท้ายอุเบกขาคือความวางเฉยเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปดั่งใจของเรา ดังนั้นคำว่ารักแท้ในพุทธศาสนาหรือคำว่ารักแท้ในความหมายของพระเจ้าเนี่ยมันละเอียดลึกซึ้งต้องประกอบด้วยองค์ประกอบทั้งสี่อย่างนี้แต่ แต่แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย มักจะมองไม่ครอบคลุมถึงคำว่าเนื้อแท้ของความรัก เพราะ เมื่อเราเริ่มมีความรักเรามักจะมีองค์ประกอบอยู่แค่สองส่วนคือเมตตากับกรุณา เรา เราเนี่ยอยากให้เขามีความสุขนะ และอันที่สองเราอยากให้เขาพ้นจากความทุกข์นะอะไรก็ตามที่ทำให้เขามีความสุขได้เราทำนะอยากให้เขาพ้นจากความทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความทุกข์เราพร้อมจะหยิบยื่น เวลาไม่มีรถกลับบ้านเนี่ยโยมไกลแค่ไหนก็ไปรับเนาะยิ่งช่วงโปรโมชั่นนะโยมนะ เรามีแค่สองข้อนี้นะ มันจะอยู่ไกลเป็นร้อยกิโลมันก็จะนั่งรถไปหาใช่ไหม มันมีเพียงแค่ความเมตตาและกรุณาคือณตอนนั้นอยากให้เขามีความสุขก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเอาอกเอาใจเนาะ ตามใจทุกอย่างอยากกินอะไรก็พาไปกินอยากเที่ยวไหนก็พาไปเที่ยวทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยองค์ประกอบของความรักและเข้าใจว่าเนี่ยคือรักพอไปถึงข้อที่สามคือเมื่อเขามีความสุขในส่วนที่เขาอยู่เราไม่สามารถยอมรับได้เพราะความสุขนั้นไม่มีเรา ทำไม่ได้ทำใจไม่ได้เพราะอะไร เพราะเรายังไม่เข้าใจเนื้อแท้ของคำว่าความรัก สมมุติว่าโยมไปจีบใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วเขาปฏิเสธโยมเนี่ยโยม <coughs> เขาไม่ได้ชอบโยมใช่ไหม ถ้าโยมเข้าใจเนื้อแท้ของความรักโยมจะไม่มีทางโกรธเขาเลยโยมจะไม่มีทางเครียดแค้นเขาเลยเพราะโยมรู้ว่าเมื่อเขามีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นและในความคิดของเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่กับใครก็ตามโยมจะรู้สึกยินดีในความสุขของเขา เนี่ยเรียกว่ามุทิตา และสุดท้ายเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปดั่งใจที่โยมต้องการคือโยมไม่ได้เป็นเจ้าของของเขาปุ๊บเนี่ย โยมสามารถวางความรู้สึกเจ็บปวดเหล่านั้นลงได้หรือไม่ ถ้าวางลงได้แปลว่าโยมสมดุลความรู้สึกด้านความรักของโยมได้อย่างแท้จริงโยมเข้าใจเนื้อแท้ของคำว่ารักแท้ ดังนั้นเนี่ยคำว่ารักแท้เนี่ย มันอยู่ในองค์ประกอบของสี่ส่วนนี้อยู่แล้ว ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะโยมเมตตาด้วยกรุณาด้วยมุทิตาด้วยอุเบกขาด้วย ถ้าเข้าใจสี่ส่วนนี้ ไม่ว่าคู่ชีวิตของโยมณขณะนี้ โยมจะไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตว่าเขาจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนเขาจะมีชีวิตของคู่กับเราไปได้ถึงวันไหน โยมจะไม่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เลยเพราะอะไร เราเข้าใจ เราเข้าใจเนื้อแท้ วันใดก็ตามที่โยม วันใดก็ตามที่โยมหมดกรรมจากกันวันใดก็ตามที่โยมต้องลาจากคนที่โยมรักแม้ว่าวันนั้นโยมยังรู้สึกว่ายังไม่อยากจาก โยมจะสามารถรับมือกับมันได้เป็นอย่างดี ถามว่า เราจะสามารถลืมความรู้สึก ลืมความรู้สึกเหล่านี้ได้ไหมโยม สมมุติว่าวันนี้โยมอยู่กับคนที่โยมรักไม่ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องหรือแม้แต่คนในครอบครัวของโยมเนี่ย ทุกวันนี้สิ่งที่โยมมีอยู่โยมมีความสุขกับมันเป็นอย่างดี แต่สมมุติว่าพรุ่งนี้คนในครอบครัวของเราจะหายไป คนที่อยู่ข้างกายของเราจะหายไปคนที่คอยอยู่เคียงข้างเราในทุกๆวันจะหายไปโยมคิดว่าโยมจะสามารถรับมือกับความรู้สึกนี้ได้ทันท่วงทีไหม โยมคิดว่าโยมจะสามารถรับมือกับความเป็นจริงที่มันจะเกิดขึ้นแบบที่โยมไม่ทันได้เตรียมตัว โยมทำได้ไหม ถ้าโยมยังทำไม่ได้แปลว่าอะไร แปลว่าโยมมีแค่สองข้อนะโยมต้องไปพยายามตรึกตรองในข้อที่สามข้อที่สี่ให้เคยชิน